ไผ่ด่างนะครับ ไผ่สวยยอดนิยมอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ สำหรับไผ่ตัวนี้ ก็คือไผ่ตงดำ ลำลายใบด่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นสายนะครับ ต้นสายพันธุ์จะเป็นของคุณจริยาที่เขาค้อนะครับ เพื่อนๆในวงการไผ่ก็ คงจะรู้จักกันดีนะครับ สำหรับไผ่ตัวนี้ทางสวนได้มาเป็นกิ่งตอนนะครับ แล้วก็ลงถุงชำเอาไว้ โดยทางคุณจริยาเนี่ย ได้ ตอนกิ่งนะครับ ตอนกิ่งจากต้น ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดแล้วมันกลายพันธุ์มานะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ชุดเมล็ด ปี 63 นะครับ ปีพ.ศ. 2563 พอดีผมได้ทำการล่อรากเขาไว้นะครับ คือเหมือนการตอนนะครับ เป็นการตอนเขา เดี๋ยวนะครับ ผมเดินอ้อมนิดนึง พอดี ปลูก ติดกับ ไผ่กอแก้วนะครับ พอดี ทำเอาไว้แล้วไม่ได้เดินเข้ามาดูเลยนะครับ ประมาณ1อาทิตย์ เพราะว่าฝนมันตกดี ก็เลยเพิ่งเห็นนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหม โอ้ หน่อนะครับ หน่อใหม่ ดันกระถางใบนี้ลอยขึ้นมา แล้วผมก็เพิ่งเห็นว่ายอดของเขานะครับ น่าจะไม่เห็น ยอดของเขามันมาโผล่อยู่จุดนี้เห็นไหมครับ แค่ไม่นานนะครับ แป๊บเดียวเองหน่อใหม่ออกมา ทีนี้ให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็รู้สึก ผมไม่แน่ใจตอนนี้ทางคุณจริยาขายอยู่ต้นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก่อนหน้าที่ เพื่อนๆเคยสอบถามกันเนาะก็เหมือนต้นนี้ก็อยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ทางสวนเลยต้องเร่งขยายนะครับทำจำนวนเพื่อ ตั้งเป็นต้นแม่เพิ่มเห็นไหมครับ นี่รากมันแตกเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็รากเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ รากเขา แทงขึ้นมาใหม่เลย เริ่มแรกผมต้องการที่จะ คือจุดนี้นะครับ มันเป็น มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นข้อของกิ่งแขนง ผมเลยบากกระถางนะครับ แล้วใส่ดินก็ ให้มันออกราก คือรากออกเดินดีแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะดีละ แต่กลายเป็นว่า ตรงจุดนั้นที่ผมเพิ่งห่อเนี่ย แตกไวกว่า ก็เลยเดี๋ยวอาจจะต้องหุ้มเพิ่มนะครับ อาจจะเอา ขุยมะพร้าวใส่ถุงนะครับ แล้วก็ มาหุ้มตรงจุดนี้เพิ่ม ให้รากมันแน่นอีกสักหน่อยนึงนะครับ ลำก็ลายอยู่นะครับ ลายสวยอยู่ เดี๋ยวจะทำวิธีเดิม จุดนี้น่าไม่แน่ใจว่าแตกหรือยังนะครับ ผมยังไม่ได้ดู อาจจะมีแบ่งให้เพื่อนๆนะครับ แต่ว่าขอให้มัน รากมันเดินดีก่อนนะครับ แล้วผมจะชำลงกระถางก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่า ราคามันค่อนข้างสูงเนาะไผ่กลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้แข็งแรง สวยมากนะครับ ก็เป็นไผ่ตงดำนะครับ ตงดำลำลายใบด่าง แต่ว่าไผ่ตงดำเนี่ยปกติแล้ว เขาจะเป็นไผ่ที่ ใหญ่นะครับ คือลำเขาจะใหญ่มาก เพราะฉะนั้น ชุดนี้มันเป็นต้นที่เกิดจากเมล็ด แต่ว่าทางคุณจริยาเนี่ยก็ปลูกเอาไว้แล้วก็ตอน คือเอากิ่งตอนเนี่ยไปลงปลูก ก็คือยังด่างอยู่นะครับ แต่ว่าในระยะยาวก็อาจจะต้องดูกันต่อไปนะครับ ต้องดูกันต่อไป